ขายของใน TikTok Shop รายได้นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเสียภาษีหรอก เรื่องนี้จริงครึ่งเดียวนะคะ ลองนึกตามนะคะ สมมุติว่าเราเปิดร้านขายของใน TikTok Shop ได้เดือนละหมื่นไม่เยอะเลยถูกไหมคะ ปีหนึ่งก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องเสียภาษีแน่นอนค่ะ หลายคนคิดว่ารายได้ไม่เยอะไม่เสียภาษีเลยไม่ต้องยื่นภาษี แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเราขายของมีรายได้เกิน หกหมื่น บาทต่อปี ถึงแม้จะไม่มีภาษีที่ต้องเสีย แต่ก็ต้องยื่นภาษีอยู่ดีค่ะ ถ้าเกิดรายได้ถึงแล้วไม่ยื่น เราก็มีสิทธิ์โดนค่าปรับจากสรรพากรได้นะ อีกอย่างหนึ่งการยื่นภาษีมันก็เป็นตัวช่วยเราด้วยเหมือนกันนะ เวลาที่เราไปขอสินเชื่อจากธนาคารมันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ ใครที่เคยใช้สินเชื่อธนาคารน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีเนาะ สรุปแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ขายของอยู่ใน TikTok Shop แม้ว่าจะมีรายได้ไม่เยอะ ยังไงก็แนะนำให้ยื่นภาษีเอาไว้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป ถ้าเราทำตามขั้นตอนหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนตามที่เขากำหนดไว้นะคะ บางทีเนี่ยภาษีที่ต้องเสียเนี่ยไม่ได้เยอะอย่างที่เราคิดด้วยค่ะ การยื่นภาษีมันทำให้เราสบายใจ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากอนาคตได้ด้วยนะ